โอ้โห ผมไม่รู้ว่า จะเปียกอะไรขนาดนี้ เข้าใจแล้วว่าทำไมคนที่ ไปก่อนหน้าทำไมเขาชุ่มฉ่ำมาก
หลังจากที่เราได้ดันทุลังมากันถึงที่นี่โดยรถบัสนอนนั่นเอง ก็ รถบัสนอนรอบนี้ก็ถือว่าไม่สาหัสเท่าไหร่ เราก็ได้มาถึงกันแล้วที่ปากเซทางใต้ของลาวนะ เปิดวันด้วยที่กาแฟแซ่บๆ และหนทางที่เราจะไปลุยในวันนี้กับแผนที่ไม่มีแผนตามเคย เราลุยโดยถามสตาฟที่โฮสเทลว่าที่นี่เขานิยมเที่ยวไหนกัน บวกกับข้อมูลที่เราหาในอินเทอร์เน็ตผ่านช่องทางต๊อกต๊อกนั่นเอง ทำให้เราได้พบกับความผจญภัยอีกครั้ง โดยเราจะไปกันด้วยตัวซิ่งของเราอีกครั้ง และที่แรกของวันนี้ก็คือตาดฟานนั่นเอง ซิปไลน์ขวัญใจชาวต๊อกต๊อก โดยน้ำตกตาดฟานเนี่ยมีความสูงราวๆสักหนึ่งร้อยยี่สิบเมตรได้ ซึ่ง ก็สวยมากนะอย่างที่เห็น แต่ดูจากคิวคนที่ต่อแล้ว ถ้ารอวันนี้ก็คงไม่ได้เล่นวันนี้แน่ๆ ไว้โอกาสหน้าแล้วกัน
มาครับ กับ น้ำตกอีกแล้ว เดี๋ยวจะให้ดูว่าที่เราไปนี่ก็คือ อีกที่หนึ่งในขวัญใจมหาชนนะนะ ซึ่งเห็นในต๊อกต๊อกแล้วก็อยากมาเหมือนกันนะครับ ไหนๆก็เรามา อยู่ที่ปากเซแล้วนะ ก็ไม่มาที่นี่ก็คงอาจจะมาไม่ถึงสักเท่าไหร่นะ หลังจากที่เมื่อกี้เราไปดูซิปไลน์มา ตาดฟานนะนะ ก็คือคนเยอะมากเลย คนเยอะมาก ถ้าเกิดจะต้องไปต่อคิวเล่นก็ วันนี้ผมอาจจะไม่ได้ไปไหนแล้วนะ อาจจะได้อยู่ที่นั่นที่เดียว เอ่อ เข้าไปทางไหนนะ ลองไปทางนี้ก่อนแล้วกัน ไปครับ Let's go อ่า โอเค โอ้ อันนี้ก็ คือ น้ำตกตาดเยืองอะนะ ค่าเข้าแล้วก็ ค่าที่จอดรถก็ห้าห้าสิบพันกีบ อืม ใช่ ห้าสิบพันกีบ อันนี้น่าจะเป็นด้านบนของน้ำตกนะ ลองไปดูกัน ตรงนี้ก็อาจจะยังไม่ใช่ไฮไลท์นะ ถ้าเกิดในจุดมหาชนที่เขาดูกัน จุดมหาชนที่เขาดูกันก็น่าอยู่ข้างล่าง ร้อนใช้ได้ โอ้ น้ำนี้ เย็น ใช้ได้ เย็นมาก เดี๋ยวเราลองไปดูข้างล่างกันนะ ข้างล่างก็น่าจะเป็นจุด ขวัญใจมหาชนนะนะ ที่ อยู่ใน ต๊อกต๊อก ที่เราดูดูกัน จริงๆก็ที่ปากเซอะนะ มันเป็นที่ที่ เป็นที่ที่เชื่อมกับ เอ่อ เหมือนกับตรงท่าแขกอะนะ ที่จะเป็นที่เชื่อม ระหว่างแม่น้ำโขงอะนะ ก็ทำให้คนไทยเรามากันง่ายอะ ก็เราก็จะเจอ แต่จริงๆตอนที่ผมอยู่ท่าแขกผมไม่ค่อยเจอคนไทย ไม่เจอเลยนะ ขนาด ขนาดคนลาว ที่ host ที่ host ยังไม่ใช่คนลาวเลยนะ ที่โฮสเทลผมเป็นคนเวียดนามอะนะ ที่เรา ไปเจอที่เราไปพักมา แล้วแขกคนไหนก็เป็น ต่างชาติซะมากกว่า ไม่ค่อยเจอคนไทยอะนะ แต่นี่ ไปไหนก็เจอแต่คนไทยครับ แน่นอนว่าถ้าเกิดคุณมาคุณไม่เหงาแน่ โอ้ อันนี้คืออะไร อันนี้เป็น ทางเชื่อมจากตรงนู้นนะนะ ตรงนู้นเชื่อมมาน้ำตกลงมาลงนี่ แล้วเนี่ย จริงวันนี้แอบอากาศร้อนนิดนึงนะ ถ้าเกิดเทียบกับที่ ท่าแขกที่ท่าแขกจะเย็นกว่านะ โอ้ กิ่งไม้ ไปครับ Let's go ไปอะดูทางลงโอ้ โอ้ มี ต้นไม้ ขวางทางนิดหน่อย โอ้ ทางลงค่อนข้าง adventure โอ้โห โอ้โห โอเค สวยมาก สวยมาก ข้างหน้านี้ก็ ศาลามหาชนนะนะ ที่เขาถ่ายอยู่ ไม่รู้ว่าจะเห็นลุงหรือเปล่า นี่ตรงนี้มีลุงด้วย
หลายครั้งเลยแหละที่ผมมักจะเฝ้าถามตัวเองว่าผมนั้นได้ทำใครหล่นหายไปบ้างในชีวิตนะ ผมว่าผู้คนทุกคนก็คงผ่านผู้คนมามากมายเลยแหละในชีวิต บางคนเราจำหน้าเขาได้ดีแหละ แต่บางคนเรากลับลืมเขาไปแล้ว แต่เคยสงสัยไหมว่าทำไม กับบางคนเรายังจำเขาได้ทั้งๆที่เรายังไม่รู้จักกันมากพอเลยด้วยซ้ำ ผมว่าทุกคนก็คงรู้ดีว่า ในเรื่องราวของเราก็มีเรานั่นแหละที่เป็นตัวเอกของเรื่องเราเสมอ และทุกคนก็ต่างเป็นตัวเอกในเรื่องของตัวเองเสมอนั่นแหละ แต่เรื่องราวชีวิตของคนอื่น เราทุกคนก็ต่างเป็นตัวรองในชีวิตของคนอื่นกันทั้งนั้นแหละ แต่ในบางครั้งก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไม กับบางคนกลายเป็นตัวละครที่สำคัญในความทรงจำเรา โดยที่พวกเขาอาจไม่เคยรู้ตัวเลยด้วยซ้ำ
มันจะเปียกอะไรขนาดนี้ อ่ะ ตอนนี้ เปียกมาก ถึงมากที่สุด เราจะลอง ลงไปข้างล่างกันต่อ ข้างล่างไปอยู่ นะฮะ เปียกแล้วเปียกให้สุด ชุ่มฉ่ำไปด้วยกันแชท ไปละ เปียกแล้ว เปียกให้สุด หยุดที่ เป็นหวัด หรือเปล่า นี่นะไม่เป็นนะ เดี๋ยวต้องไปอีกไกลเดี๋ยวมีเปียก โอ้ยเปียกมาก เปียกที่สุด โอ้ยโอ้ย โอ้ย เข้าใจแล้วว่าทำไมคนที่ ไปก่อนหน้าทำไมเขาชุ่มฉ่ำมาก ดีที่เลือกเอาเสื้อกันฝนมา นี่ก็ฝนตกอีกนะ ไปฮะ ไปดีกว่า เมกาโน่มะพร้าว อร่อยมาก
บดเด้อ
เป็นสักกี่
เออ นี่สามสิบแปด
สามสิบแปด โอเค
เลย
ขนาดนั้น แย่แล้วฝนตก
เมื่อกี้เพิ่งฝนตกแท้ๆ พอมาถึงนี่แดดเปรี้ยงเลย
นี่ครับก็ Wat Phu จำปาสักนะครับ ก็คือเป็น มรดกโลกนะ มรดกโลกแห่งที่สองของลาวนะ ที่แรกคือหลวงพระบาง ที่นี่ก็สร้างโดย ในสมัย สมัยขอมเรืองอำนาจนะ ร้อน ร้อนมาก ร้อนที่สุด ตอนเที่ยงอะนะ เที่ยงเที่ยงบ่ายๆยังควรมาเย็นๆ ไม่เย็นก็เช้าเลยอะนะ แต่ทำไงอะ ถึงตอนนี้นะ ไปเว้ย มาแล้ว ไปถึง ไปถึงฝัน เสียค่าเข้ามาเร็ว ไปให้สุด ไปให้สุดทาง อันนี้คือที่ที่เราเดินผ่านมานะ ที่ตรงนั้น แต่ว่าฝั่งนู้นเข้าไม่ได้นะ เพราะว่าเขากำลัง บูรณะอยู่ น่าทึ่งอยู่เหมือนกันนะ ที่ สมัยก่อนเขาสร้างอะไรแบบนี้ได้นะ ไม่ใช่หมาธรรมดา หมาประสาท โอ้
กว่าจะขึ้นมาถึง ทำเอาเสียเส้นเอาเรื่อง โดยทริปเนี่ย ที่จริงแล้วผมอะได้พบกับนักเดินทางมากมายเลยแหละ และหนึ่งคนที่ผมได้พบกับเขาที่โฮสเทลนั่นก็คือ พี่ชาคิดนั่นเอง โดยเดิมทีแล้วเราทั้งสองก็ต่างเป็นคนแปลกหน้าที่เป็นนักเดินทางที่ผ่านมาพบกันในเส้นทางเดียวกันทั้งนั้น แต่ก็แปลกดีเหมือนกันที่เรานั้นดันคุยกันได้โดยที่ไร้ซึ่งกำแพง แม้กระทั่งเรื่องส่วนตัวความฝัน ซึ่งก็ไม่รู้เหมือนกันว่าลมอะไรที่พัดพาให้คนที่เดินทางได้มาเจอกัน แต่บางคนที่เหมือนจะอยู่กับเราไปตลอด แต่สุดท้ายแต่หลายคนก็ค่อยหล่นหายไปจากชีวิตเรา เหมือนดังใบไม้ที่ปลิวหลุดจากกิ่งในฤดูใบไม้ร่วง มันก็แปลกดีนะ ที่เรารู้ว่าสุดท้ายแล้วเราทุกคนต้องจากไปจากโลกนี้โดยลำพัง แต่ระหว่างทางนั้นเรากลับพยายามสร้างความผูกพันกับคนแปลกหน้าที่ผ่านมา มันน่าเสียดายเหมือนกันนะ ถ้าเกิดยิ่งได้รู้จักกันแล้ว แต่สุดท้าย วันหนึ่งด้วยเหตุผลใดเหตุผลหนึ่ง เรากลับกลายเป็นคนแปลกหน้าต่อกันและกัน กลับเหลือไว้เพียงความทรงจำ ที่จดจำแม้อาจจะเลือนลางบ้าง เพราะสุดท้ายแล้ว ถ้าเกิดได้เจอใครสักคนหนึ่ง เราคงไม่ได้ลืมกันได้จริงๆหรอกมั้ง มันน่าเสียดายเหมือนกันเนาะ ที่เราทั้งสองได้ผ่านมาเพื่อสร้างเรื่องราวมากมาย แต่สุดท้ายทุกเรื่องราวกลับเหลือไว้เพียงความทรงจำ ของคนแปลกหน้าคนโปรดที่ผ่านมาสร้างเรื่องราวให้กัน โคตรเมืองคนเหงาเลย เหงาจัด